วันนี้จะพาเที่ยวเมืองเฉิงตู แถวถนน Chunxi Road มากันที่จุดไฮไลท์แพนด้าปีนตึก ไอ เอฟ เอส มองไปด้านหลังวานจะเห็นเจ้าแพนด้ากำลังปีนตึก ซึ่งตรงนี้เราสามารถถ่ายรูปกับแพนด้าที่ด้านล่างตึก หรือใครอยากถ่ายกับหัวแพนด้าก็ขึ้นลิฟต์ตึก ไอ เอฟ เอส ไปที่ชั้น เจ็ด ได้เลยค่ะ แต่ขอบอกว่าคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
สุดท้ายเราก็หามุมจนได้ถ่ายกับเจ้าแพนด้าจนได้ค่ะ ที่ตึก ไอ เอฟ เอส ชั้น หก ยังมีร้านอร่อยอย่างร้านเชฟเฟย ซึ่งทุกเมนูที่เราสั่งมาอร่อยหมดเลยค่ะ และออกมาตรงข้ามตึก ไอ เอฟ เอส ยังมีร้านทาร์ตชื่อดัง คนต่อแถวยาวมาก ทาร์ตข้าวโพดอร่อยจริงค่ะ แถวชุนซีลู่ยังมีร้านชาชื่อดังอย่างหลี่ชานชาน ซึ่งหาไม่ยากเลยค่ะ ทางเดินกลับโรงแรมวานจะต้อง สาม ร้าน ถนนชุนซียังมีห้างและร้านดังอีกหลายร้านให้เราเดิน และใกล้ๆกันยังมีวัดต้าสือ ซึ่งเป็นวัดที่พระถังซัมจั๋งเคยมาจำพรรษาอยู่ช่วงนึง มาเดินเล่นซอยตรงข้ามตึก ไอ เอฟ เอส กันต่อ พวกเรากำลังเดินตามหามินิโซแลนด์ค่ะ แถวนี้มีมินิโซต้อง สาม ร้าน แต่มินิโซแลนด์ใหญ่สุดมีถึง สาม ชั้น ของเยอะคุ้มค่าให้เรามาเดินเล่นมากๆ และตรงนี้คือแถวบริเวณโรงแรมที่เราอยู่ค่ะ เราพักกันที่โรงแรม Chilling Time Hotel ซึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปโรงแรมแยกไว้ให้นะคะ บริเวณโรงแรมเราดีมากอ่ะ คือเดินลงมาก็เจอร้านขายของเลย ช้อปปิ้งเสร็จเหนื่อยก็เดินกลับโรงแรมเอาของไปเก็บแล้วก็นั่งพักผ่อนได้ แถมตอนกลางคืนอยากเดินเล่นต่อ แค่เดินออกมาจากโรงแรมก็เจอร้านค้าต่างๆ มากมาย ร้านที่นี่ปิดดึกกันมาก อยากช้อปปิ้งต่อหรือหาของกินก็สบายมากค่ะ แถมบางร้านตึกเขามีแสงสีสวยงาม แถมมีการแสดงโชว์ด้านบนด้วยนะคะ อยากบอกว่าถนนชุนซีใหญ่มากๆ เดิน สอง วันยังไม่ครบอ่ะ ใครจะมาเผื่อตารางชุนซีเต็มวันไว้เลยนะ